สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ เจ็ด วิชาสามัญ ห้าห้า นะครับ โจทย์กำหนดให้ข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วย เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เก้าสิบเอ็ด โดยที่ เอ เอ็น เท่ากับ n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกคู่ และเท่ากับ สามบวก สี่ เอ็น เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกคี่ มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอเคนะครับ ข้อนี้เขาถามหามัธยฐาน ปกติการหามัธยฐานของข้อมูลเยอะๆเนี่ย เราจะต้องหาตำแหน่งของข้อมูล อ่ะโอเค เอาเรียงใหม่นะครับ step ที่หนึ่งที่เราจะทำหาค่ามัธยฐานหนึ่งคือ ต้องเรียงข้อมูล จากน้อยไปหามากถูกไหมครับ สองคือ หาตำแหน่งของมัธยฐาน ตำแหน่งของมัธยฐานเนี่ยหาจาก n บวกหนึ่งส่วนสอง แล้วสามก็คือหาไงครับ ก็คือไปเปรียบเทียบหาตำแหน่งเลยใช่ไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยพี่แบงค์บอกว่าหาตำแหน่งก่อน ตำแหน่งเนี่ยเราบอกว่ามันมีอยู่ เก้าสิบเอ็ด ตัว เก้าสิบเอ็ด บวกหนึ่งหารสอง ก็คือตัวที่ สี่สิบหก ใช่คำว่าเอา สี่สิบหก ลงมาแทนตัวนี้ได้ไหมครับ เพราะมันเป็นเต็มบวกคู่ ไม่ได้นะครับ เพราะอย่าลืมว่าเรายังไม่ได้เรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากว่าใครมากกว่าใคร ดังนั้นพี่แบงค์บอกว่ามาลองคิดดูกันนะครับ ถ้า เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง มันได้อะไร มันอยู่เข้าเคสนี้ถูกไหมครับ มันก็เลยกลายเป็น สาม บวก สี่ คูณ หนึ่ง ซึ่งก็คือ เจ็ด ถูกไหมครับ พอบอกว่า เอ สอง ปรากฏว่า เอ สอง เข้าเคสบน มันก็ได้ได้สองเลยถูกปะครับ พอบอกว่า เอ สาม เอ สาม มันก็คือ สาม บวก สี่ คูณ สาม ซึ่ง สาม คูณ สี่ สิบสอง สิบสอง บวก สาม ได้ สิบห้า พอ เอ สาม ผ่านไปก็ เอ สี่ ตัวนี้ก็คือเลขคู่ต่อไปใช่ปะครับ พอ เอ ห้า ก็เข้าเคสเลขคี่อีก ก็คือ สาม บวก สี่ คูณ ห้า หรือก็คือ ยี่สิบสาม ถูกไหมครับ พอ เอ หก ก็คือ หก เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพี่แบงค์เห็นข้อมูลอย่างชัดเจนว่าตัวนี้ต่างกันไปทีละสองถูกไหมครับ เราบอกว่ามันก็คือ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ไปเรื่อยๆ ถัดมาข้อมูลของฝั่งเลขคี่เนี่ยมันคือ เจ็ด สิบห้า ยี่สิบสาม มันห่างกันทีละแปดป่ะครับ ตัวถัดไปก็ สามสิบเอ็ด ตัวถัดไปก็เท่าไหร่ครับ ไม่ ตัวถัดไปเป็น สามสิบเอ็ด ตัวถัดไปเป็น สามสิบเก้า เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ทีนี้อย่าลืมนะครับว่าพี่แบงค์อยากจะเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก แล้วหาตัวที่ สี่สิบหก โอเค พี่แบงค์เขียนอย่างนี้ละกัน ตัวนี้คือ สอง สี่ หก นะครับ แล้วก็เอาเลขเจ็ดมาแทรกถูกไหมครับ ถัดไปคือ แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ แล้วก็เอาสิบห้ามาแทรก ถูกไหมครับ ถัดไป แบงค์บอกว่า ตัวถัดไปนะครับเป็นสิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วก็เอา ยี่สิบ สาม มาแทรก ถูกไหมครับอ่ะตอนนี้มาลองดูกันว่าตัวนี้สรุปแล้วตัวนี้คือตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ ตัวที่ห้าตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปดแล้วตัวนี้ก็คือตัวที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามแล้วก็ตัวที่สิบสี่ แท่งบอกว่าตรงนั้นตำแหน่งของพวกตัวสีชมพูนะครับก็คือตัวฝั่งของเลขคี่เนี่ยเราบอกได้ไหมครับ แทนที่เราจะไปเขียนไล่มาจนถึงตัวที่สี่สิบหกเลยแบบนี้ เราค่อยๆไล่ของฝั่งของเลขคี่ไป เราบอกว่า นะครับอย่างนี้ สังเกตนะครับว่าข้อมูลตัวนี้ ห่างกันตำแหน่งอ่ะมันห่างกันทีละห้าป่ะครับ แต่ตัวเลขของสีชมพูเนี่ยมันต่างกันทีละเจ็ด ถ้าพี่แบงค์ลองเขียนไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถัดไปคืออ๋อขอโทษครับต่างกันทีละแปด ตัวนี้คือสามสิบเอ็ดป่ะครับ แล้วก็ เลขสีชมพูตัวถัดไปก็คือสามสิบเก้า เลขสีชมพูตัวถัดไปก็คือสี่สิบเจ็ดป่ะครับ ห่างกันไปทีละแปด แต่ ตัว ตำแหน่งเนี่ยมันห่างกันไปทีละห้าเพราะฉะนั้นเมื่อกี้สิบสี่ ตัวนี้ก็คือสิบเก้า ตัวนี้ก็คือตำแหน่งที่ ยี่สิบสี่ป่ะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ยี่สิบเก้า แทงจะเขียนอย่างเงี้ยไล่ๆไปจนถึงตำแหน่งที่สี่สิบกว่าๆครับเพื่อให้มันเข้าไปใกล้ สี่สิบเจ็ดบวกอีกแปดก็เลยกลายเป็นห้าสิบห้า นะครับ ถัดไปคือ เท่าไหร่ละครับ ห้าสิบห้าบวกกับอีกแปด กลายเป็นหกสิบ สาม หกสิบสามบวกอีกแปดกลายเป็นเจ็ดสิบเอ็ด โอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่แบงค์บวกไปอีกห้าตำแหน่งนะครับ ยี่สิบเก้าบวกอีกห้ากลายเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่ตัวนี้บวกอีกห้ากลายเป็นสามสิบเก้า ตัวนี้กลายเป็นตัวที่สี่สิบ สี่ แต่เราอยากได้ตัวที่สี่สิบหกนี่ครับเมื่อกี้ที่เราบอกกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ มันเท่ากับสองตัวถัดไปมันจะต้องขึ้นมาเป็นเลขคู่ถัดไปใช่ไหมครับ แปลว่าตัวถัดมาก็คือตัวที่เจ็ดสิบสองกับเจ็ดสิบสี่ ตัวนี้คือตำแหน่งที่สี่สิบห้า แล้วตัวนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่สิบหก เพราะฉะนั้นตัวที่สี่สิบหกของพี่แบงค์เลยตอบเป็นเจ็ดสิบ สี่ ข้อนี้จึงตอบ เจ็ดสิบสี่ นะครับ อันนี้คือพี่แบงค์อธิบายโดยเขียนละเอียดให้ดูนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะลัดขั้นตอนใช้เลขคณิตเข้ามาช่วยในบางครั้งนะครับ แต่ตรงนี้เวลาเขียนอธิบายอ่ะค่อนข้างจะง่ายที่สุดแล้วก็คือเอาเลขคี่เฉพาะพจน์ของสีชมพูเนี่ยนะครับ มาเขียน โดยพจน์ของสีชมพูจะต่างกันไปทีละแปด แต่ตำแหน่งของมันจะต่างกันไปทีละห้า พี่แบงก์ก็บวกพร้อมๆกันเข้าไป พอบวกใกล้จนถึงว่าตำแหน่งที่ สี่สิบสี่ ละ คราวนี้ก็มาไล่ตัวที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก โดยใช้พจน์ของเลขคู่มา โอเคนะครับ ยังไงก็ตามลองอ่านใหม่อีกทีนึงนะครับ ลองดูใหม่อีกทีนึง ตอบ เจ็ดสิบสี่ ครับ